สวัสดีครับ ผมสุชาตินะครับ วันนี้ผมจะมา นำเสนอเรื่องการ ทำ แอปพลิเคชันแอปพลิเคชัน LINE ที่จะรวมตัวกันมาเป็นโฟลเดอร์โฟลเดอร์หนึ่งนะครับ เพื่อ ง่ายแก่การค้นหานะบางทีเพื่อนเราเนี่ยมีเยอะๆ แล้วเราก็ ค้นหายากลำบาก เราก็ทำมาเป็นกลุ่มๆเสียนะฮะ ก็เริ่มได้ตั้งแต่บัดนี้นะครับ เราไปที่ตัว Application Line นะครับ แล้วก็ เข้าไปที่ ของแต่ละคนนะฮะ เข้าไป กดปุ่มของแต่ละคนนะฮะ แล้วก็เข้าไปที่ สามขีดข้างบนนี่นะครับสามขีดที่อยู่ข้างบนขวานี่นะครับ แล้วก็กดไปที่ตั้งค่าอื่นๆนะครับ แล้วก็กดไปที่ สร้างทาง ทางลัดห้องแชทนะครับ แล้วก็กดเพิ่ม นะครับที่อยู่ด้านล่างขวานะครับ อันนี้คือ ได้เป็น หนึ่ง หนึ่งท่านแล้วนะครับผมครับ แล้วก็มานี่ก็มาท่านที่สอง ท่านที่สองเราก็กดไปที่ เข้าไปหาในไลน์ของเขาแล้วกด สามขีดนะครับ แล้วก็ตั้งค่าอื่นๆนะครับ แล้วกดไปที่ สร้างทางลัดห้องแชทนะครับ แล้วกดเพิ่มนะครับผม แล้วก็กดกลับมานะครับ แล้วก็มา ลองท่านที่สามนะครับ แล้ว ก็กดไปที่สามเหลี่ยมกดไปที่สามขีดด้านขวาเหมือนเดิมนะครับผม แล้วกดไปที่ตั้งค่าอื่นๆ แล้วก็ไปกดไปที่ทาง ทางลัดห้องแชทนะครับ แล้วกดเพิ่ม แล้วกดกลับมาเพื่อหา บุคคลต่อไปนะครับ ครับ กดไปที่ในไลน์ของเขาแล้วกดสามขีดด้านขวามือนี่นะครับ แล้วกดไปที่ตั้งค่าอื่นๆ แล้วก็ กดไปที่สร้างทางลัดห้องแชทนะครับ แล้วกดเพิ่มนะครับผมครับ ครับ แล้วก็มาท่านต่อไปนะครับผมกดไปที่หน้าของเขาแล้วก็ กดไปที่สามขีด ด้านขวาแล้วกดตั้งค่าอื่นๆครับ แล้วกด สร้างทางลัดห้องแชทนะครับ แล้วก็เพิ่มนะครับ ครับ แล้วทีนี้เรามาดู เรื่องเอ่อการการรวมนะครับ การรวม ของเอ่อเพื่อนๆที่จะเข้ามาให้เป็นโฟลเดอร์เดียวกันนะครับ เราก็ กดไปที่ แล้วก็เอ่อ อ่า อ่าในทีนี้ก็หน้าจอปกติของเราเหมือนมีสัก ห้าท่านอย่างนี้นะต้องการจะรวม ให้เป็นโฟลเดอร์เดียวกันนะครับ เราก็กดกด กดแช่แล้วก็ เข้าไป ที่ตัวบุคคลใดบุคคลหนึ่งเลยนะครับครับผม อย่างนี้ก็คือ ได้สองแล้วครับอันนี้ก็กดมาแล้วก็ดันเข้าไปเลยนะครับครับลักษณะนี้ครับจะเป็นลักษณะนี้ครับผม ครับกดแช่แล้วก็ดันเข้าไปนะครับ กดแช่แล้วก็ดันเข้าไปลักษณะนี้ครับ ครับนี้เราจะได้เป็น โฟลเดอร์โฟลเดอร์หนึ่งนะครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือ เราจะต้องมาตั้งชื่อ นะครับว่าตรงนี้เป็นเป็นเป็นชื่อของโฟลเดอร์อะไรเราจะได้ง่ายต่อการที่จะ เพื่อจะค้นหานะครับ ทีนี้การตั้งชื่อก็คือเข้าไปที่
แตะไปเลย
เข้าไปที่ตรงนี้จะมีชื่อโฟลเดอร์นะครับทีนี้เราก็ ตั้งชื่อโฟลเดอร์ไปว่ายังไงนะครับนี้ก็ผมจะ สมมติว่าตั้งชื่อลูกค้า ลูกค้าพลาสติกนะครับผมเราก็ ลูกค้า ลูกค้าพลาสติกนะฮะอืม ครับผมอันนี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วเราก็เอ่อ เอ่อกด
แตะพื้นที่ว่างๆเลย
อ่ากดตรงนี้เราจะได้เป็น ชื่อของโฟลเดอร์ว่าลูกค้าพลาสติกนะครับผมอันนี้ก็เป็นการ จบการทำโฟลเดอร์ที่เป็นกลุ่มๆอย่างเงี้ยเพื่อง่ายต่อการทำงานนะครับผม
ลองใช้ดู
ครับ ครับยังไงก็เอ่อ
ลองแตะใช้ดูครับ
เดี๋ยวลองแตะใช้ดูนะครับว่าอ่าอันนี้ก็จะมาเป็นรูปอย่างนี้นะครับผมอ่าเราสามารถที่จะ อ่ากดแล้วก็แยก เข้าไปดูข้อความข้างในของแต่ละคนได้เลยนะครับ ครับยังไงก็จบคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ขอบคุณขอให้ กดติดตามกด subscribe และกดแชร์ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับผม ครับสวัสดีครับ